เราจะไปเปิดตู้เย็น เอาลิ้นจี่ที่แช่ไว้เย็นๆมากินนะคะ ลิ้นจี่ไม่เย็นไม่อร่อย เมื่อวาน
อืม
มาเดี๋ยวแกะให้รับรองน้ำไม่แตก
ชี
อาจารย์มาลองหน่อย เดี๋ยวยังไงเผื่อน้ำมันหยดใช่ปะ
อืม
นะครับ ลิ้นจี่ ลูกเล็กอ่ะ แต่ว่ามันไม่มีแบบลิ้นจี่จักรพรรดิบ้านเราเนาะ ก็ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แกะให้ดูใกล้ๆ เอาเป็นว่าไม่มีหนอนก็พอแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาเม็ดออก อ่ะ พอ มาป้อน
อ่ะ หวาน
มีเปรี้ยวไหม หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
ไม่เปรี้ยวเลย
เห็นไหมลิ้นจี่แม่แกะให้หวานเจี๊ยบ
มีเล็กๆนะ
แต่ว่าความหนาของเนื้อใช้ได้นะ สำหรับลิ้นจี่ที่ลูกเล็กขนาดนี้ มันหนาอยู่ มันไม่ได้แบบว่าเนื้อบางเกาะเม็ดอะไรแบบนี้ อร่อย อร่อย อร่อยใช้ได้เลย เสียแค่เรื่องมันลูกเล็กเท่านั้นเอง เอาอาจารย์มาลองพ่อตัวเองลืมลอง
ลิ้นจี่อินเดีย
โลเท่าไหร่อ่ะ
120 รูปี
120 รูปีก็ ประมาณ50 บาทนะคะ อุบัติเหตุ 50 บาท มาทั้งก้านทั้งใบนะครับ
ไม่แพง
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวที่เหลือเราจะแกะใส่จานแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ จะได้กินลิ้นจี่เย็นๆชื่นใจชื่นใจ ถึงจะไม่จักรพรรดิก็เถอะ งานนี้น้องไม่เกี่ยวนะคะ พ่อแม่เท่านั้น ขออนุญาตไปกินลิ้นจี่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย